พระพิฆเนศจอมทัพแห่งเมืองโลกา เมื่อความมืดมิดจากอเวจีเข้าครอบงำเมืองแห่งศรัทธา แสงอาทิตย์ไม่อาจขับไล่เงามืดแห่งอธรรมได้อีกต่อไป สิ้นหวังและไร้ทางสู้ เมื่อความดีถูกเหยียบย่ำจนถึงก้นบึ้ง เสียงสวดอ้อนวอนสุดท้ายจึงดังขึ้น สั่นสะเทือนไปถึงสวงสวรรค์ ท่ามกลางกองเพลิงและเสียงกรีดร้อง จอมทัพแห่งธรรมะได้จุติลงมา แววตาของพระองค์เปี่ยมด้วยเมตตา แต่ทรงพลังจนปฐพีต้องสั่นสะเทือน ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วสมรภูมิ ไม่มีคำขู่เข็น มีเพียงกระแสแห่งอำนาจที่แผ่ออกมาเพื่อหยุดยั้งความบ้าคลั่ง เมื่อปัญญาและพละกำลังล้อมรวมเป็นหนึ่ง การต่อสู้เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์จึงเริ่มขึ้น พระองค์มิได้ใช้กำลังสยบศัตรู แต่ทรงใช้ดวงตาแห่งปัญญามองทะลุผ่านค่ายกลที่มืดบอด ทะยานสู่ท้องฟ้าดุจวิหกเพลิง ทรงนำทางเหล่าผู้กล้าตัดผ่านพายุแห่งคมดาบ มายาแห่งอธรรมหรือจะสู้สัจธรรมที่เที่ยงแท้ ความมืดถูกชะล้างด้วยสายธารแห่งศรัทธา กำลังที่ไร้ธรรมะย่อมพ่ายแพ้ต่อความสงบนิ่งที่เปี่ยมด้วยบารมี สงครามของพระองค์มิใช่การทำลายล้าง แต่คือการสยบกิเลสและพันธนาการความชั่วร้าย ในหัวใจของแม่ทัพผู้เกรียงไกร มีความอ่อนโยนที่รักษาได้เพียงรอยร้าวในใจ เมื่อผู้นำมีธรรม เหล่าไพร่พลย่อมบังเกิดความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อแผ่นดินเกิด เสียงแตรสังดังก้องไปทั่วหล้า เป็นสัญญาณแห่งจุดจบของยุคมืด เมื่ออาธรรมถูกกำราบ เมืองโลกาก็กลับมาหายใจได้อีกครั้ง ใต้ร่มเงาแห่งพระบารมี จอมทัพอาจจากไป แต่ปัญญาและความกล้าหาญจะยังคงสถิตอยู่ในใจของผู้ที่ศรัทธา ตลอดกาล